ยุงก็สวัสดีครับ วันนี้นี่อากาศหนาวมากเลยนะครับ ลูกแมวผมเกิดนะครับ มันอยู่ในนี้นะครับ แม่แมวกำลังให้นมให้มันกินนะครับ ตอนนี้เสียงมัน แต่ว่ามีลูกแมวห้าตัวนะครับ นี่มันอะไรวะ ดู ตอนนี้กำลังดื่มนมอยู่นะครับ
มี ลูกแมวมี ห้าตัวมีกี่สีคะ
มีสีเทา สีดำ สีส้ม
สีเทา สีดำ สีส้ม ตั้งห้าตัวเนาะวันนี้นะ เพิ่งเกิดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ห้าตัวเนาะ ชอบตัวสีอะไรครับ
ชอบทุกสีเลยครับ
ชอบทุกสีเนาะ ชอบทุกสีนะ เลี้ยงแมวมากี่ปีแล้วค่ะ
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เหรอผมนะ เลี้ยงแมวได้กี่ปีละ
4 ปีละ
4 ปีแล้วนะคะ แล้วอันนี้มันเป็นแมวของผมเลย หรือว่าอยู่ๆก็เข้ามาในบ้านคะ
อยู่ๆมันก็เข้ามาเลยครับ
อ๋อ เข้ามาในบ้านเนาะ เดี๋ยวเอาอะไรให้กินนะ
เอาข้าวกับเอาแกงให้กินครับ
เอาข้าวแกงเนาะ เดี๋ยวผมลองเอาข้าวโพดให้แมวของผมกินหนึ่งอันสิ
ตอนนี้ลูกแมวเหรอ
ไป อากาศหนาวมากเลย
นี่เป็นที่กินอาหารแมว
อ๋อ อันนี้เป็นที่กินอาหารของแมว อันนี้คือผมทำเองเหรอ
น้องเอามาครับ
อ๋อ น้องเอามาให้เนาะ อ่ะ เอายื่นให้ ให้กินเลย ไม่ต้องใส่ถ้วยให้แมวก็ได้ ผมก็ถือให้แมวผมกินเลยมา ดูสิ เอาออกสูงๆหน่อย มา เอาเรียกแมวด้วย เรียกด้วย อ่ะ ดูสิ แมวผมชอบกินข้าวโพดไม่ใช่เหรอครับ นี่ กินแล้ว
มันสงสัยมันรู้สึกว่าหวาน
หวานเนาะ ปกติชอบให้กินไหม
ชอบครับ
ชอบให้กินเนาะ
ส่วนใหญ่นี่เป็นน้องให้ครับ
น้องเอาให้เนาะ โอ้รอบนี้ทำไมไม่กินแล้วปกติกินแล้วนะคะ
เก่งมากเลย
เก่งมากเลย ปกตินี่น้องจะเป็นคนเลี้ยงเนาะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้องเลี้ยง โอ้สงสัยมันหิวใช่ไหม
ใช่ครับ
เพิ่งเกิดลูกเนาะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพิ่งเกิดลูกแล้วก็เลยหิวนะคะ แมวกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนี่ นี่ ปกตินี่มันจะกินข้าวโพดไหม
กินครับ
เนาะอันนี้คือแมวของผมก็เลยกินข้าวโพดใช่ไหม แต่ถ้าแมวที่อื่นนี่ไม่รู้กินไม่กินเนาะ ดูซิเดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าแมวตัวนี้กินหมดเยอะไหม กลับดั้งให้มันด้วย กลับดั้ง ให้มันกินเรื่อยๆระวังนะคะระวังมือด้วยระวังเดี๋ยวมัน งักใส่มือนะนี่ดูสิ สงสัยกำลังเกิดลูกเนาะก็เลยหิวอ่ะดูสิ กินอย่างอร่อยอร่อยเลย โอ้ เดี๋ยวเราจะลองดูนะว่าวันนี้กินหมดกี่อันนะระวังมือด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะงัดมือนะ
ลูกแมวนี่ร้องเลย
เอากลับดั้งด้วยกลับดั้งด้วย กลับดั้งให้แกด้วย กลับดั้งให้แกด้วยวาย
โอ้โห แมวกินละ
เอาไปแล้ว
<laughs> แมวมันกัดกินละ
ใช่กัดคืนแล้วนะคะเอาไปกินข้างในแล้ว เดี๋ยวตอนกลางคืนนะผมต้องเอาผ้าให้อุ่นๆเนาะน้องแมวจะได้แบบ
อืม
หลับสบายเนาะ
อืม
แมวตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อว่าลายครับ
ชื่อลายแม่ชื่อลายเหรอครับ
ใช่ครับ
เนาะ อันนี้ นี่ ดูสิกินจะหมดหรือยัง
ตอนนี้
โอ้โห อันนี้เพิ่งเกิดนะลูกก็คือเพิ่งเกิดตอนเช้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าแม่หิวมากเลย
เกิดตอนผมเล่นเกมครับ
อ๋อผมเล่นเกมแล้วผมได้ยินเสียงใช่ไหม
ใช่ครับ
มีลูกนี่ค่ะอันนี้ลูกของแกนะก็คือเพิ่งจะเกิดตอนเช้านี่เองนะคะ โอ้แสดงว่าแกหิวไปเอาอีกลูกหนึ่งมาด้วย ลูกก็ดื่มนมเนาะ ยื่นให้
เอาแบบ
มานี่มานี่
ตัวนี้มันจะไม่สนเลย
ไม่สนไม่ก็คือมันหิวไงมันหิวเลยดูซิมันกินแบบ
ว่าเอาไว้ในนี้ดีกว่า
ไม่เอาแบบมาเดี๋ยวถือให้ เวลาให้ก็ให้แบบนี้นะ นี่ ผมถืออีกดั้งหนึ่งนะไม่ต้องถือมือเมื่อกี้นะกลัวเดี๋ยวมันจะ กินมืออะดูซิกินอย่างอร่อยอร่อยเลย อันนี้เป็นแมวของเรานะคะ รักไหมผมรักไหม
รักครับ
รักมากเลยเนาะ นี่โอ้ทำไมแบบแกน่าจะหิวเนาะเพราะว่า แกเพิ่งเกิดลูกนะคะ นี่ กินอย่างอะไรกันเลยเดี๋ยวถ้ากินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็เอาออกด้วยนะครับ เอาออกแล้วก็ เอาผ้าที่แบบหนาๆเนาะ ให้ลูกจะได้แบบอุ่นๆด้วยนะคะโอ้ย
ครับ
แสดงว่าอะไรกันอร่อยมากเดี๋ยวอันนี้อันนี้ต่อ ผมถือแบบนี้โอเค นี่โอ้แสดงว่าอร่อยนะ โอ้โหแสดงว่าแกหิวนะคะคือเพิ่งเกิดลูกเนาะ ตอนเช้านี่เองนะคะนี่ดูสิ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนี่ อร่อยมากเลย ปกตินี่แมวนี่ชอบกินเนื้อใช่ไหม
ใช่ครับ
กินหนูอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แต่แมวของเรานี่ กิน ข้าวโพดด้วยเนาะ <laughs> กินข้าวโพดด้วย ปกติก็คือให้กินเนาะก็คือให้กินมันก็เลยชอบกินดูสิก็กินข้างล่างเนาะ เกือบจะหมดละ นี่ แสดงว่าแกน่าจะหิวนะคะเพราะลูกของแกมีตั้ง5ตัวก่อนเนาะ ใช่ไหม โอ้โหเดี๋ยวถ้ากินเสร็จนี่เราก็แบบ เอากระดูก ข้าวโพดเนี่ยไปทิ้งด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวจะจับให้แกกินด้วยมานี่นี่ นี่ นี่ดูสิโอ้ทำไมแกกินแต่ด้านล่างอ่ะเนี่ย แมวกินแต่ด้านล่างอ่ะ
ใส่มัน
มันหิวเนาะ มันไม่กินอันหมายแล้วเนี่ย
หลด
อ่ะกินด้วย เอาผมถือแบบนี้ ดูซิมันจะกินอีกไหม เนี่ยดูซิลูกก็ร้อง
เพราะเขียวนน
แสดงว่าหิวเนาะลูกก็หิวนมเนาะแม่ก็อยากกินข้าวโพด โอ้โหกินแล้วกินแล้วกินแล้วอีกนะคะนี่
ตอนนี้แย่งนมกัน ลุงไป
ดูซิกินอย่างอร่อยอร่อยเลย วันนี้อากาศก็หนาวเนาะ แม่แมวก็เกิดลูกด้วยนะคะ มีทั้งหมด5ตัวเนาะ มีสีอะไรนะ
สี ดำแล้วก็สีเทา
สีดำสีเทาแล้วก็สีส้มนะคะมีไอ้3สีเนาะ
แล้วก็สีส้ม
มี3สีแล้วก็มีลูก5ตัวนะคะ อันนี้โอเคแสดงว่าแกก็ให้ลูกให้นมลูกด้วยนะคะ นี่อันนี้เป็นเจ้าลายของเรานะคะเจ้าลายของเราก็เกิดลูกแล้วนะ นี่ อันนี้ลูกก็คือเพิ่งเกิดเมื่อเช้าเนาะลูกน่าจะหิวด้วย ดูสิค่ะอันนี้ข้าวโพดนะที่ให้แกกินเนี่ยเกือบหมดเลย เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะย้ายเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะให้กินเนี่ยอันนี้มา กินตรงนี้ อันนี้จับให้แกกิน ระวังนะอย่างงับมือนะไม่เอาระวังนะ โอเคย้ายอ่ะ อร่อยอร่อยเลย
ขนาดขนุนยังกิน
ใช่กินขนุนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
กินขนุนแล้วก็กินแมลงอะไรนะ
กินพวกกุ้งที่มันพวกตั๊กแตนที่มันกระโดดกระโดด
ตั๊กแตนด้วยแล้วก็กิน
แล้วก็กด
กบด้วยโอ้ แมวอันนี้คือเลี้ยงตามธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมข้าวโพดก็กินด้วยอ่ะอันนี้เอาวางไว้อันนี้แป๊บนึงนะให้แกกินเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมุติว่า อันนี้แกก็น่าจะอิ่มละ เดี๋ยวถ้าสมมุติว่า
ตอนนี้มันกำลังเลียขนให้ลูก
เลียขนให้ลูกอยู่เนาะเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
ดูสิ ให้มันอยู่ที่แบบอุ่นๆแบบนี้แหละวันนี้อากาศก็
หนาว
หนาว มาเดี๋ยวพา FC ไปดูอากาศข้างนอกซิเป็นยังไง พาผมไปดูหน่อย มา เป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
มีกลุ่มความสีขาว
มีกลุ่มควันสีขาว มองที่อื่นเห็นไหม
ไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยเห็นเนาะ
แล้วก็ฝนยังมา ตลอดเลย
ฝนมาตลอดด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ปกติผมชอบไปเล่นที่ไหนนะ
ชอบไปเล่นที่บ้านครับ
บ้านของใคร
บ้านของเราครับ
บ้านของเราเนาะ อ้าว มาวันนี้ก็ เจอกันเพียงแค่นี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปพบกัน คลิปต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ